เราจะมาดูลูกไก่กับหนอนกันนะครับ ดูนี่นะครับ ลูกไก่จะเป็นแบบนี้ นี่คือที่มันโดนงูกัดนั่น ขามันเน่า ขามันเน่าครับ ขามันเน่า นี่แหละ นี่ก็หนอน นี่หนอน ป๊าป๊าบอกว่าหนอนพวกนี้มีพิษ นี่มีพิษ เขาบอกว่าหนอนนี่มีพิษ นี่นะครับลูกไก่ นี่นะครับ เจ้าดุ นี่นะครับเจ้าดุ เดี๋ยวนี้ก็เจ้าดุดำด้วยนะ นี่ก็โคมไฟ นี่ก็เต็นท์ของเราด้วย เรามีอะไรมีปัญหาคือวันนี้ มีมายาลาบด้วยนะคะ และนี่ และมีอีปูด้วย และมีอะไรโชว์ก็คือเราเปิดเพลงให้ไก่ ให้เจ้าที่โดนงูกัดพวกนี้ฟัง แล้วนี่เราก็ไปปลูกสับปะรดมา แต่คราวนี้ฝนตกค่ะ นี่ก็หมวกเรา หมวก นี่ แล้วนี่ก็ ตอนนี้ฝนตกดู ฝนตก และทีนี้ มีต้นมะละกอด้วย ตรงนู้นน่ะ เราจะจบคลิปแล้วครับ เราจะปิดคลิปแล้วครับ จบคลิปแล้วครับ ไว้เจอกันคลิปอีกต่อไปนะ บ๊ายบาย